นั่น บักหลา บักหลาย่านอยู่บ่กระโตกน่ะลูกกระโตกหนูย่านอยู่บ่หนูย่านบ่ครับ เออย่านนะแม่ฮู้อยู่มานี่เบิ่งมาบอกแม่ฟังเบิ่ง มาบอกแม่ฟังเบิ่งนี่แม่ตัดผ้านี่ลูกมาบอกแม่ฟังเบิ่งนั่น อันย่านกระโตกบ่ลูกย่านกระโตกบ่ครับ กระโตก กระโตกอย่าเฮ็ดให้น้องเด้อน้องกลัวเข้าใจบ่ครับ น้องกลัวอย่าเฮ็ดให้น้องนะ เข้าใจบ่หืม แม่บอกบักลาบอกแม่ฟังเบิ่ง หนูกลัวนะอย่าทำหนูนะใช่ไหม เออนั่นน่ะมามามา มาแล้ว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 ไอ้กระโตกมาแล้วพุ่นกระโตกเอ้ยกระโตกอย่าเฮ็ดให้น้องเด้อกระโตก กระโตกอย่าเฮ็ดให้น้องเด้อน้องกลัวเด้อ ไปไสล่ะหืมกระโตกเอ้ย บักลาย่านเด้อกระโตก นั่นหืมครับอืม อืม ดาย่านบอกแม่ซะก่อนดาย่านบอกแม่ซะก่อนลูกยะลาย่านดาย่านแม่นบ่ลูก มึงแม่สิจัดการให้เบิ่งไอ้กระโตก อย่าเฮ็ดให้น้องเด้อ พุ่นกระโตกมากพอดีพุ่นพุ่น กระโตกมากพอดีค่ะนั่นกระโตกกระโตกกระโตก กระโตกสิตอดหำบักลา <laughs> ไปบักลาเมื่อเมื่อเมื่อเขาได้เขาได้ของแล้วลูกเด้อไปหาสุดสวยพุ่นลูก แน่แฮงว่าวแฮงยางมา เด้อ บักลาเมื่อเด้อบักลาเด้อเขาในคอกเด้อ เข้าใจอยู่บ่ น้องย่าน อืมนั่นเห็นบ่น้องหำหวดหันดังใส่ผล โอ้ผล ผลน้องทรายหางอยู่ผล ผลผล บักลา ย่านกระโตกบ่ลูก โอ้ยพุ่นนะ ไปกระโตกเขาเมื่อเด้อกระโตกเด้อ มามาหาแม่มาโอ้ยสีแดงเขานี่เฮียนนะหันดังใส่แล้วไปกระโตกกระโตกเมื่อบักลา น้องย่านเด้อพุ่น แต่ไอโบปากซอยกับพ่อแห้งแล้วแม่บอกบักลา หืมเราแม่ฟังเบิ่งโอ้ย คู่เอกแกตีกัน คู่นี้ บักลามาน้องกะย่านแล้วนั่นหืม หืม นั่น บักลาย่านบ่ลูกหืม ย่านเขาบ่ลูกโอ้ยพุ่นน่ะ บ่เฮ็ดหยังให้บักลาดอกกระโตกอย่าเฮ็ดหยังเด้อลูกเด้อ โอ้ยหน้าตาสิไฟเขาขนาดเลย บักดา โอ้ นั่นนั่นโอ้ มีไผเฮ็ดหยังให้ดอกแม่อยู่นี่นั่งทั้งข้างโอ้ยแม่นั่งอยู่ข้างข้างไผสิกล้ามาเฮ็ดหยังให้บักลา หำหน่อยๆหำมันต้องเต็งของแม่นี่เนาะ หืม แม่บ่มีไผเฮ็ดให้บักหลาดอก บ่มีบ่มีบ่มีแม่อยู่ทั้งคนนี่โอ้ยไผสิกล้ามาเฮ็ด นั่งอยู่ข้างแม่นี่แม่ตัดผ้าอยู่นี่โอ้ย ครับอืม แม่ตัดผ้าอยู่นี่ ไผสิกล้ามาเฮ็ดให้บักหลาหำหน่อยๆข่อยเนาะ บ่มีไผเฮ็ดหยังให้บักดาดอก เข้าใจบ่ ไผสิกล้ามาเฮ็ดหยังให้บักดา ผู้หำหน่อยต้องเต็งของแม่ อะต้องเต็งต้องเต็ง อืม บักดา ไอเสือเดืองของก้อยไผสิกล้าพุ่นน่ะเหนียงออกแล้วนะจ๊ะ เหนียงออกแล้วนะ จะไปลดหุ่นวันไหนก็บอกแม่นะเสื้อจะใส่ไม่ได้แล้วรัดคอแล้วนะ อืม โมอาวแล้วมันแมนความแม่น่ะโอ้ยฟินได้หันหน้าไปหันหน้าได้ดูโอ้ฟินได้เห็นหน้าฟินได้เห็นหน้าฟินก่อนเห็นหน้าฟินให้เพิ่นเบิ่งก่อน เห็นหน้าฟินก่อนนี่ไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำเป่งเป่งก้องเกยไอ้กำเป่งเป่งก้องเกย เป่งเป่งหลาย เป่งหลายครับสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันสวัสดีค่ะเออสวัสดีเพิ่นน่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ยหนูไม่อยากให้หนูไม่อยากตำนะหนูไม่อยากตำกำเป่งเป่งก้องเกยกำเป่งเป่งกำเป่งเป่ง